ซื้อมาวันนี้สามงประมาณทงหละโลกับสามอาจจะสามกิโลเนาะไ็ตอนน้อยๆน้อยๆประมาณนี้อาเซีมาผัดกะเพราวันนี้่าเวลามันฝดมัน็นเซฟ์ไปดีเนาะ นี่ก็จะเป็นปลาดอนลี่เนาะวันนี้เนี่ยปลาดอนลี่ที่เขาซื้อมาซื้อมาซอยซอยเป็นตอนหนึ่สี่เราจะมาเห็ดกะเพราเนาะซื้อมาวันนี้สามทงประมาณทงละโลกับสามอาจจะสามกิโลเนาะเตอนน้อยๆน้อยๆประมาณนี้เราจะมาผัดกะเพราเพรานี้เครื่องผัดกะเพราจะมีหอมบัวหอมบัวแล้วก็มีหอมหัวหอมปอมแล้วก็ับเพลินดิบเนาะจะมาให้นใส่มูพันรวมกันจะเสีบเนาะสีมังสดใสขนาด ยอดสุดยอดนักจากมีหอมบัวหอมปองเห็ดและกันนก,ก่นกลแป้งน,วนัว <ไป S 2> ะะเล้ะไปเริ่ไใส่เกลอนอย่นึงเกละก็จะประมาณนี้ลายคนบอกย่าเขลมอะซัมนีแล้วพ่อจะเปิดไฟนะ ะะกูให้มันหอมๆได้หน่อยหนึ่งเราจะกำลังใส่เป็นตะกินดีป่ะเฮ็ดกินบุงเด้อพี่น้องเด้อใส่มันหอมๆได้หนึงอันนี้บุมีสูตรตายโต้ได้หน่เป็นสูตรที่เฮ็ดเองบริไตาโต้ ผลไม้ใบเตดเคยเห็ดกันแล้วแล้วอันนี้ก็จะเป็นใบกะเพราได้อันนี้โอ้โหเ,เขียวๆได้รกะเะพรเาได้ป๊าดกะเพรเาทถ้พันเด็ดนอนนี่อันนี้หอมบัวทำง,งานลดเนาะ่าจจะมาเห็ดกะเพราเล้มาเบิรงตัวนี้มันปลาป็นกำลังเตรียมใส่จากน้อยนึงเนาะ เราจะคั่วๆหน่อยนึงให้มันหอมๆหน่อยนึ่งเนาะหอมหน่อยนึ่งเพืมาจะปลาไปว้าวปลาเริ่มออกความกลิ่นหอมแนละ้หอมพิมพหอมพิมพ์พด่หัวพี่หๆๆัวปลาสามโลพี่น้องเนื้อสดๆเล้วเอาใส่ผักใบขึ้นคนกับก้านนีก็สุดยอดเลย ซาสรกสปิดแนนาะสิดตวว้าวว่าเวลามันฟดมมัน็นเซดเนาะยอดุอดด้ใจน้ำจากปาได้เนี่มันเป็นน้ำปลาเพะนมันมันมันมีน้ำในตมันพอปลาตัวนี้บริการสดปลาที่เซยน้ำแข็งแล้วมันจะมีน้ำในโตอมา câu năm thì hàng chỉ trong thì bụi người lại có Hãy subscribe ก็เออมังเรือบหปาพัความเสบตอพิซซ่าเราจะใส่หมบัวเลอันนี้กับกะเราหน่ะใบกะเเราใส่้าไปเราในใส่เลื่อนๆเลยมือโอ้โ้โอ้โใส่เราลายกันมันุูนะ เค็นที่บห็นป,าหาปีนลาเดี๋ยว